น้องชมพู่เพิ่งตื่นเหรอครับ
เกิดสี่
เฮ้ยเย็ดเคดันแก๊สดันแก๊สดันแก๊ส อะไรอ่ะไอยอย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 
แก๊สปรับใหม่เหรอวะพี่
ใช่ใช่ใช่
หรือกูคิดไปเองวะ
อยู่กูอยู่กูดูอยู่กูดู ไม่ไล่นะ
เจอเพื่อนสอง ขอร้องเพื่อน อย่าลากมาหากูตรงนี้
ผมมั่นใจนะสรุปคนแล้วทำไมไม่ใส่ไม่ใส่9
ชะตากรรมกูแตกแน่
วิมา
เฮียโลงจัด บ้านเล็กรอบบ้านเล็กไม่มีเฮียเล่นเลยพี่
เราหาคนช้าโดนปั่นฟรีขึ้น เพิ่งตื่นมันจะไปโดนน้ำหอมให้หมู่บ้านอีกเอาอีกแล้วเหรอ
ไล่ผมต่อบ้านเล็ก
เอาอีกแล้วเหรอ ดมอะไรอีกอะ
อู้ยตีไปก่อนหนึ่งทีดิ ไล่ยาวอ่ะพี่
ผมมีเบอร์เลยครับไม่มีคิวตัวอื่นเลยอัพแค่เนอร์พอพี่นี่แหละอ๋อ สู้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  แต่จริงด่านฟาร์มเป็นด่านที่เนิร์ดเล่นง่ายอยู่นะ
โอ้
ถ้าไม่เมาข้าวโพดนะ เฮ้ยนี่ก็จะเดือน5แล้วนี่น้องชมพู่จะมาไทยแล้วนี่ใช่ปะ
กูฉีกแค่นั้นแหละ
เขาได้ inspiration จากวันแม่ที่กรุงเทพ ใช่เหรอ มีด้วยเหรอ ก็ต้องก็มาซื้อที่ไทยดิ
เฮ้ย ถึงปะโอ้โหถึง นอนไม้กันกู
มันเล่นสายตีนอนเหรอ
น่าใช่พี่
สรรหาเลอะเทอะนะไอสัตว์ โอบไปก่อน มึงใช้ไม้ไปหมดยังเนี่ยไอสัตว์
โทรไปไหม ใช้ไปแผ่นเดียวพี่
อ๋อโอเคเฮีย นี่เมษา
แต่เพื่อนไม่รู้นะ
นี่
บ้านเล็กยังอยู่ไหม
จะธันวาไอ้ไม่ใช่นี่จะธันวา
รอบบ้านเล็กไม่มีอะไรเล่นเลยพี่
นี่ จะพฤษภาแล้ว
กลับมา
ไอ้เฮียแล้วก็ไม่แจ้งกูเลยเฮียกูคุยกับคนดูอยู่กูแย่แล้วดิว มีการหน้าต่างเปล่า ไอ้ดิว
ไม่เห็นพี่แต่ว่าคิดว่าไม่มี ยังไม่เห็นมันข้ามอ่ะพี่ แต่มันไม่ข้ามนะมันให้ผมโดดหลายรอบเลย
มันไม่มีอะ ไม่มีก็โดนกูคอมโบคอมจอยรีจอยซันซิลแค่นั้นน้อง คอนไว้ก่อนดีรอยเฮียอะไรใช่ไหม
มี skill check เล็กอะ
เอออยู่กู กูตันแล้วกูไปแล้วกูไปกูตันแล้วกูไปโอ้โหวิ่งโคตรไวเลยเฮีย กูว่าอันนี้มาว่ะเมตาตันแล้ววิ่งไวว่ะ4 วิว่ะดิว
ของพี่ที่พี่ใช้อยู่นะ
ใช่ โอ้โหโอเคเข้าใจละ มันไม่กลัวไม้นี่ว่ะ หน้าตันไปเลยว่ะ
ผมแม่ง มาต่อเลย
แต่ดีครับเล่นเลิกนอนอย่างนี้ก็สบายครับเล่นเฮ้ยของตกทิ้งมาเก็บของหน่อย
เออว่ะไอ้เหี้ยของไม่มีกูว่ากูไม่มีกุญแจนี่ว่ะ
ยาอ่อนน้ำหอมต้องซื้อแล้วไหม ยาอ่อนน้ำหอมเหรอ ไม่เราจะซื้ออันที่หอมจริงๆเท่านั้นนะ ไม่ซื้อ
ไม่กลัวไม้อะ ไอ้เหี้ยเหี้ยแน่งานนี้กู รอบบ้านเล็กไม่มีไม้ ปึ๊บ
ฮึบฮึบไอสัตว์พูดเหมือนเซย่าเลยฮึบแล้วก็แตก ทำงานจนนับเดือนไม่ถูกแล้ว นี่เมษาไงเมษา โอปอคุณเฮ้ย
อ๋อมันมีไอ้นี่ป่าวะพี่ อ้าวเห็นแล้วล่ะเผื่อตะกี้ผมตาบอดอะนอนแล้วแม่งตาบอดอะ
พับ พับ มึงอยู่ไหนอะดิว
อยู่บ้านเล็กพี่บ้านเล็ก
ทุบให้ตาย
มาพี่
เออไปกูเอ้ย ไปกูเอง
ตามกูไงพี่ ต้องเล่นแต่หน้าต่างว่ะ
เชื่อเมื่อกี้โดดไวได้ไงวะทุกคน ผมมีระยะวิ่งแค่นิดเดียวเองอะผมโดดไวได้ไงวะ
อืมผมเล่นในแมทเอลทีอยู่ใช่แมทเอลทีป่าวะแมทที่อะไรก็ไม่รู้เลย
เฮ้ยเฮียต้องปั่นนะเนี่ยไอสัตว์ เรียบร้อยล้มไหนบ้านฟ้าซ้ายล่าง
เอื้อ ตรง บ้านตรงไอเนี่ยพี่รถถังแตกเลยอะ สายล่าง ไอ้ยสายกลาง
อยู่กับกูบ้านใหญ่ อยู่กับกูบ้านใหญ่ๆบ้านใหญ่ๆไปไล่ ไม้มันจะหมดแมปก่อนอ่ะเดี๋ยว ไม่มีคนปั่นอ่ะ
นี่พี่เวส
เออ
เพื่อนมันจะวิ่งมามันแบบเพื่อนแม่งคอยวิ่งมาด้วยพี่
ไม่ต้องฮิวแล้วต้องปั่น
ต้อง ต้องไปเคลียร์เครื่องซ้ายล่างแม่งโล่ง
ไหนวะเครื่องไหนวะอ๋อ
เนี่ย
โอเคคอเด็ดปั่นไอ้นั่นจุกได้อยู่มั้ง
ให้เพื่อนมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางมาเยอะ นี่
โอปอคุณซัมที่55ด้วยสวัสดีโอปอสรุปโอปอมาไหมวันไหนวันเดือน6อ่ะ
มาพี่เบนผมฉีกให้ ตามผมแน่ตรงนี้จริงด้วยต้องเล่นแมสหน้าต่างอีกแล้วกู
ใช่ กูปั่นเครื่องต่อนะให้นั่นไปแตะ
พี่
แต่กลับมาไหมเนี่ยไม่กลับนะ
ไม่พี่ไล่
นี่กูก็ถามทุกวันเลยมันไม่สะดวกอะดิ ไม่จริง
อุ้ยโอ้โหโดนดิกูช็อตนี้
แต่นะไม่อยากมานะ ล้มตรงไหน
น่าจะกลับเลยแมสเดิมเลยพี่
มันมายัง
ไม่มันไปบ้านใหญ่ แม่งมีแต่ตรงเนี้ยพี่ถ้าปั่นเครื่องตรงนั้นอะ <laughs> เจอเพื่อน เจอสองว่ะพี่เบนซ์
เออ
เพื่อนเนียนอยู่
เหลือเครื่องไหนมั่งอ่ะ
โอ้ยมันอยู่หน้าพี่นะพี่เบนซ์ น่าจะบ้านใหญ่ แล้วขวาบน ในบ้านใหญ่ขวาบนสองเครื่องแล้ว อีกเครื่องอยู่ไหนวะ
ขวาล่างขวาล่างขวาล่างขวากลาง
โอเค
มาปะดิวดูให้หน่อย
เพื่อนลากเพื่อนลากมาเพื่อนลากมาพี่เบนซ์ ไล่เพื่อนอยู่ขวาบน
เพื่อนอีกไอคอเด็ดน่าจะปั่นบ้านใหญ่ ล้ม
ต้องเนียนฉีกไปคนหนึ่งพี่เดี๋ยวล่อให้
มันไปบ้านใหญ่ไปหาคอเด็ดไปแตะดิเพื่อนล้มขวาบน
ไปเครื่องพี่พี่เบนซ์
ปักปลักปักปลักปักปลัก กูล่ามาบ้านฟ้าเลยปั่นได้นะกูเล่นได้ ไม่ได้กลับ
มาเครื่องผม เฮ้ยเพื่อนวิ่งตามลายกูทำไม พี่เบนซ์ปั่นเครื่องพี่ได้พี่
เออ คอยแจ้งกูแล้วกันกูซ้ำอยู่ 50 ละ
อยู่กับผมพี่ อยู่กับผม
ไปทีมันใช้เงินเยอะ โอ้ยจนจะทำงานแล้วปอเรียนจบจนทำงานแล้วเงินกงเงินเก็บไม่มีเลยเหรอไง
อืม ไอ้เหี้ยตรงนี้ปรับใหม่ไม่มีไม้เหรอวะ
เรื่องเพื่อนจะเสร็จวะ สวย โดดนะโดดบ้านใหญ่มาได้นะ
ทันปะวะ เฮ้ยกั้นหน้าต่างไอ้เหี้ย
กั้นหน้าต่างอะไรวะไม่เห็นจะกั้นเลย
ผมโดดครบเลยพี่ <laughs> ไอ้เหี้ย ผมไม่ได้ดู ไปก่อนพี่ไปก่อนดูให้ อ๋อมองไม่เห็นเพื่อนนี่หว่ากู
ใต้ดินปะน่ะ
ใต้ดินพี่ แต่ไม่อุ้ม ผมครบไปก่อนเลย เพื่อนเปิดประตูขวาบน
มันจะเอาแห้งคนหนึ่งว่ะ
น่าจะยากพี่
น่าจะยาก
พี่ไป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  ผมคานให้ไกลห้องเวียนเลย
มันไม่อุ้มหรอกมันจะมึงแห้งอ่ะ บอด ดิว
อีกประตูอยู่ไหนวะพี่
ไอ้ดิว ไม่รู้ไอ้เหี้ยมึงวิ่งไปก่อนเถอะไอ้สัตว์มึงจะตายแล้วอ่ะมันเอามึงตายแน่อีกประตูอยู่ตรงนั้นแหละข้างหน้ามึงอ่ะแต่ว่ายังไม่เปิด
ไอ้เหี้ย ไม่เอาผมว่ะ
ไปฉีกไปฉีกไป
พี่ออกได้เหรอ
ได้ เปิดประตูนี้ให้กูได้บ้างกูไปบ้านฟ้า
ได้ได้พี่ ผมกำลังอ้อมกลับไปเปิด
เออไล่กูเล่นได้
เพื่อนเปิดให้อยู่พี่ เฮียแล้วกูออกไม่ได้แทนเลยพี่
มันเอากูมันเอากู
ออกเลย รู้ว่ากลับมา เพื่อนเปิดแล้วพี่
ไอ้ศาสตร์เปิดทำไมกูออกไปได้ถ้ามันเปิดอ่ะ กูอ้อมไปออกประตูนู้น
พี่ออกมาออกอีกประตูหนึ่ง
กูอ้อมไปแล้วมึงออกกันได้ปะ
ไล่เพื่อนหน้าประตูเพื่อนออกไม่ได้ เพื่อนออกได้เพื่อนออกได้
กูก็ออกได้กูไปประตูนู้นแล้ว
หลง
คมคมน้องแก้เกมแบบคมคมเข้าใจไหม เจอวิธีแก้เกมแบบคมคมนะจ๊ะ ทำงานได้เดือนเดียวไม่เกี่ยวคนเราก็ต้องมีการเก็บเงินกันบ้างตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ยรู้ผลสมัครเรียนต่อเรียนต่ออะไรบัส คนเราก็ต้องตอนเรียนก็ต้องมีการเก็บเงินบ้างแม่ให้มาใช้หมดเลยก็ไม่ใช่